ดีพอแม่พี่น้องมอสุกผูทุกคนข่อยตื่นสาวมาฝนฟอยมาน้อยหนึ่งข่อยกะดีบกดีใจเนาะเพราะว่าข่อยจะบ,บ่หร้่ลดนำต้นใหม่ฮะนะให้ฝนตกลงมาให้ให้ภาคข่อยงามแล้วข่อยก็เห็ดวิตามินมาเนาะเลงพุนเลงดอกจีบแบบนี้ใต้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้เนาะดนแต่ว่าดนๆดนข่อยจะห้ครั้งหนึ่งห้ติดผลนฮะนะพ่อแม่พี่น้อง ยติตทนดีงามแห้งนี่เนาะสตรอเบอรี่ข่อยปีนี่ติดหลุกแห้งเพราะว่าข่อยจะหายวิตามินแบบนี้เลยเนาะหลดหลุดน้องพี่น้องแบกเบอร์รี่ ติดหลูกแหงแหงโฟเมพี่นองปีนี่ขนาดติดหลูกบักหลายๆสำรับคลิปนี้ค่อยขอบจบไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยอัปเดตให้เดิองอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบาย